チーム編成に合わせて最終準備をどうぞ。
กูจะเล่นโว้ยกูบอกแล้วกูจะมาโยน <laughs> กูจะมาโยนนี่กูเล่นเถอะ แดง2ตัวก็จัดไปไม่ว่าหรอกแดง2ฟ้า2เหลือง2ไปเลยก็ได้ ไม่เอาไม่เอาต้องเซตมาตรฐานเท่านั้น บอกไอ้พวกนี้แม่งไม่เคยเจอแดงยกตี้ตบ <laughs> หรือเจอเหลืองยกตี้ตบไม่เคยเจอ เล่นแล้วมันกัดผัดกันกันกันและกันเนี่ยมันจะช่วยได้เยอะแต่มันถ้าไม่กันมันก็จบข่าวป่ะถึงจะเล่นเซตมาตรฐานแต่ถ้าเกิดว่าคนในทีมเป็นหุ่นฟ้าไม่คิดจะกัดแดงก็มีค่าเท่าเดิม
準備をどうぞ。
มันอยู่ที่การป้องกันว่ามึงจะกันหรือไม่กันอยู่ดี ต่อให้เหลืองยกตี้แต่ถ้ามึงไม่กันแดงก็จบอยู่ดีอะ <laughs> เอาดิ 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 <laughs> ไอ้นี่ไม่โกรธไม่เอาเอาเว้ยต้องใจหมาอย่างนี้หน่อย เล่นทั้งทีเนี่ยซีเรียสอะไร <laughs>
ほらほら、
เนี่ยเหลือง 3ตัวเนี่ยถ้าผัดกันกันก็จบแล้ว
出撃の時間だよ。気をつけていってらっしゃい。
มันอยู่ที่การกันกันไม่กันแค่นั้นแหละ แต่มันจะกันได้แค่กรณีที่ฝั่งตรงข้ามมีแดงเครื่องเดียวนะเว้ย <laughs> ถ้าแดงมี2ตัวเมื่อไหร่อะจบข่าวเลยอะ <laughs> ว่าเรามาโยนแล้วครับเราไม่คิดอะไรแล้วครับ กาแพน1เครื่อง มาร์คทรี1เครื่อง โดเวน1เครื่อง ไอ้ไดเซน โอ้ <laughs> ทะลุไปอย่างครับ ไอ้อันนี้ไม่โดน มันออกเร็วไป มิสไซล์ก็ไม่ถึง กระสุนก็ฮิตไปแล้ว ยิงซีโร่ นั่นแหละเพื่อนเอ๋ยสมแล้วที่เป็นหุ่นดีของเรา
敵のモビルスーツを撃破。
นะไอ้นั่นแตกก่อนเลยไอ้ซูเปอร์เบอร์4อ่ะ อ๋อไม่ได้แตกไปวางระเบิดไม่ใช่ดิมันลงหุ่นโถ่เอ้ย
味方が敵のモビルスーツを撃破。味方がやられ
ระยะยิงถึงอยู่ อ๋อ <laughs> ตอนแรกนึกว่าไม่ถึงถ้าถึงก็ยิงเลย หุ่นแดง
中継地点の敵が制圧。
บอกแล้วครับผมมีแผนสำรองเสมอครับ คนเล่นเป็นไม่ได้โง่ขนาดนั้น ไม่มีใครยิงกระสุนซับเว้ย อีกแล้วไอเหลืองสองตัวแตกก่อนอีกแล้ว แม่ง ปืนซีโร่เจ็บเหลือเกิน damage นี่นิดเดียว ใส่กัน beam ช่วยได้เยอะจริงๆน่าจะได้ดีกว่าใส่ไอ้นี่อีก ไม่เอาเพื่อน
攻撃支援が実施されるよ。
<laughs> ยิงฝ่าหมอกควันเนี่ยกู
危険エリアから退避しておこう。
มึงจะเอาเหรอ <laughs> มึงจะเอาอีกเปล่า มึงมาดิ <laughs>
後方部隊から支援砲撃が来たよ。
บ้าเหรอ แม่ กู scope รออยู่ขนาดนี้
攻撃終了だよ。支援砲撃の効果あったみたい。
คน scope รอก่อนดิว่าได้เปรียบ
今が攻め時だ。
<laughs> ไม่เข็ด เขาไม่เข็ด เขาไม่เข็ดป่ะ เขาไม่เข็ดอ่ะ อ้าวติด
味方が敵のモビルスーツを撃破。
ติดโล่อีก
味方が敵のモビル、味方がやられたよ。
<laughs> กูบอกแล้วกูไม่ใช่คนใช้ซูเปอร์ปกติที่ไหนอะโธ่ <laughs> แบบว่าไอ้พวกเล่นเหลืองอะ
味方が敵のモビルスーツを撃破。
ป้องกันตัวเองไม่ได้หรอกคนอื่นอะใช่ไม่ใช่กู <laughs> กูมันบ้า ยึดฐานได้ไหมเพื่อน ยึดไม่ได้สินะ
中継地点制圧したよ。
มีคนอยู่อีก ยิง <laughs> โดนแฟดแต่คนน่าจะโดนนะ
味方が敵のモビルスーツを撃破。
เซต้า 2 เข้าแล้วครับ C2 เข้าแล้ว ยึดฐานไม่ได้ ฟันดิฟันเมื่อไหร่โดน เคาน์เตอร์ได้เลยเว้ย ช่องยิงไม่มีอยู่ดี
敵拠点への攻撃が始まったよ。味方がやられたよ。
ถอยมาซีโร่ถอยมาถอยมาถอยมา จะเล่นแบบโนตายป่ะวะเนี่ย <laughs> ไม่ตันด้วยโอ้แม่เจ้า อันนี้ไม่โดน
れたよ。味方がやられたよ。
เล็งสูงไปแม่ง
味方がやられたよ。
เฮ้ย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  เก็บได้ยังเนี่ยเห็นนานแล้วนะตรงเนี้ย <laughs> สู้กับตัวอะไรอยู่วะ นานเหลือเกิน
際どい勝負だけど
ซีโร่อ๋อโอเค
中継地点、味方が敵のモビル
อะไร <laughs> อะไร โอ
後方部隊から支援砲撃が来るよ。
้ ช่างเป็นแดงที่น่าสงสาร
攻撃終了だ。
เฮ้ยหลบเพื่อน
支援砲撃の準備待ってるぞ。今が攻め時だ。味方が敵のモビルスーツを撃破。敵のモビルスーツを撃破。
ตันให้แล้ว ออกไปพวกแก
中継地点
<laughs> เออ
制圧したよ。
เอาอีกแล้ว <laughs> จะดวลกูอีกแล้ว
本当に問題ないダメージだね。
เอาเหรอ <laughs> ชอบใช่ไหมเนี่ยฮะดวลปืนเนี่ย แหมไม่เครียด ด
作戦残り時間2分だよ。拠点の重要度が上昇したよ。
ู ติด มาใกล้เกินไปไม่รู้ว่าแดงด้วย เฮ้ยไม่โดนได้ไง เฮ้ยเมื่อกี้มันน่าจะโดนนะ ตำแหน่งแบบว่าได้มากอะว่าน่าจะโดน
敵のモビルスーツを撃破。
แดงไปอีกแล้ว
味方が敵のモビルスーツを
โอ้โห ไม่กล้าบูทเลย อ๋อบูทแล้วบูทแล้วบูทแล้ว บูทแล้วเหรอ ช้าไป
モビルスーツがもう限界だよ。
ในที่สุดแดงก็ได้เข้าเราตบมือ
拠点に爆弾が仕掛けられたよ。
กว่าจะได้เข้ากูแล้วมึง เข้าตอน missile เราไม่พร้อมด้วยเนาะ missile พี่หมดก่อนไง เมื่อกี้น่าจะเก็บไว้ก่อน
作戦の再出撃の場所と方法を選択してね。
ตบมือให้แดงเลยครับเข้ากูได้ตอนกระสุนกูหมดเนี่ย
いってらっしゃい。味方が敵のモビルスーツを撃破。
<laughs> นึกว่าเราจะเล่นแบบโนตายซะแล้วเนี่ย
攻撃が来るよ。長距離通信の準備完了。座標確定。後方部隊から支援砲撃が来るよ。砲撃終了だよ。
ไม่โดน
じゃあ
ไม่โดน
攻撃失敗だね。
อันเนี้ยโดน เอาไอซีโร่นั่นน่ะ
味方が敵のモビルスーツを撃破。
เก็บเอาเก็บเอาเก็บเอาเออเก็บเอาอีกนิดนึงอีกนิดนึงเก็บเอาเก็บเอาเออนั่นแหละ กาแพนนะแม่ง <laughs> ติดโลย
作戦時間終了。私たちの勝ち。
เออหมดแล้วมันอยู่ที่การกันเว้ยถ้ามันมีคนกันแดงสักอย่างก็จบแล้วแดงตัวเดียวก็จบ
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。